สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้อ้อจะพาทุกๆคนมา ดูผักกุ่มนะคะ แต่ตอนนี้อ้อแวะที่ทะเลสาบ ก่อนค่ะ ที่นี่ทะเลสาบ ที่ชื่อว่า รบปิยารวีนะคะ ที่เมืองอ้ออยู่เองค่ะ เมืองเล็กๆ เราเอา บี เอ็ม เรามานะคะ แฟนก็เดินไปดูเรือค่ะตอนนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชายหาดนะคะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ตรงนี้ก็จะมีท่าเรือ ไปเกาะเล็กเกาะน้อย บ้านซัมเมอร์เฮาส์ค่ะ คนในเมืองหลวงเขาก็ จะมีบ้านซัมเมอร์เฮาส์ที่บ้านนอกค่ะอ๋ออยู่บ้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผักกุ่มกันเลยค่ะว่า เขาจะเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรเหมือนผักกุ่มบ้านเราไหมอ๋อก็เป็นครั้งแรกนะคะที่จะไปดูค่ะ ตามกันมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ผักกุ่ม ที่ฟินแลนด์นะคะ คือดอกอ่า maple ค่ะ อ๋อเห็นคนไทยเขาไปกินกันนะคะ เห็นมีบาง เพจบอกว่า เอาไปทำแกงส้มอร่อยค่ะ เขาเพิ่งดอกนะคะ นี่ค่ะ เขาเพิ่งออกค่ะ ยังไม่ใหญ่มาก ดอก maple นี่เองค่ะที่ คนไทยเขา เรียกว่าผักกุ่มค่ะ อันนี้กำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอก maple ผักกุ่มเนี่ยค่ะ ว้าวเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยว ทำไมจะ ดูใกล้ๆได้นะ ฝั่งนี้ยังตุมๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาใกล้ก็ จะบานกันแล้วนะคะ กำลังจะออกดอกบานมาเลยค่ะ ดอกก็สวยมากเลยนะคะ สีเหลือง อ๋อก็ไม่รู้ว่าเขาอร่อยไหมค่ะ วันนี้ถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะคะ วันนี้อ้อก็เอาผักกุ่มมาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ